What we gonna do?
<gasps> I'm gonna take you out for a great lunch. For your birthday.
Get lunch?
A birthday lunch.
สวัสดีค่ะ วันนี้คิตตี้แวะมาขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่อวยพรวันเกิดให้ ปีนี้ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับ May five two thousand twenty-five ค่ะ อายุ หกสิบสอง ปีเต็มค่ะ รู้สึกว่าตัวเองน่าจะ สามสิบ ต้นๆนะคะ หัวใจค่ะ ทางด้านสุขภาพก็ดูแลกันไปค่ะ ยังโอเคอยู่ค่ะ มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ขณะนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอประจำตัวนะคะ ที่ดูแลอย่างดี พอพบเห็นอาการที่ดูแล้วไม่ปกตินักก็ส่งต่อไปยังคุณหมอที่เชี่ยวชาญ แล้วก็ได้รับการตรวจวินิจฉัย แล้วก็ <laughs> รู้วิธีการที่จะดูแลตัวเองค่ะ ยังมีเรี่ยวแรงนะคะ ที่จะทำอะไรอีกมากค่ะ ก็ยังดำเนินการต่อนะคะ สำหรับงานที่ทำอยู่ก็คือทางด้านโซเชียลมีเดีย ก็ยังขอทำงานและดำเนินการต่อค่ะ งานนี้คิตตี้มีความตั้งใจค่ะ ว่าจะนำประสบการณ์ของตัวเองมาเผยแพร่มาเป็นวิทยาทาน ให้ความรู้กับท่านผู้ชมค่ะ เพียงหวังว่าประสบการณ์ที่เรามีอยู่และความรู้ที่เรามีบ้าง จะมีประโยชน์กับคนอื่นๆบ้าง แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ เช้าในวันเกิดของเราค่ะ คุณสามีตื่นขึ้นมาร้องเพลง Happy Birthday ให้แต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลากับเราทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ให้เราเลือกค่ะว่าจะไปทานอาหารร้านไหนในช่วงกลางวันหรือช่วงเย็น เราจึงเลือกเป็นช่วงกลางวันค่ะ ที่ร้านเกาหลีบาร์บีคิวค่ะ
Provide us the broth like chicken broth, pork broth, tomato broth, spicy broth, mushroom broth, any broth, nothing in there. Just provide us the flavor.
พอพนักงานทราบว่าเรายังไม่เคยมาทานที่นี่เลย นี่เป็นครั้งแรกก็บรรยายให้เราฟังอย่างละเอียดค่ะว่าน้ำซุปนั้นมีให้เลือกถึง เก้า ชนิดด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีฝั่งนี้ก็เป็นอาหารที่สดและอีกฝั่งหนึ่งเป็นอาหาร ready to eat ค่ะ คือสุกแล้วพร้อมทานได้เลย เราสองคนถูกใจอาหารมากค่ะ เนื่องจากเป็นอาหารที่สดค่ะ แล้วก็มีคุณภาพ โดยเฉพาะอาหารทะเลค่ะ คุณคิตตี้เป็นคนชอบทานอาหารทะเลมาก เราจะเห็นว่าเขา เอ่อ ใช้อาหารที่มีคุณภาพและสดสะอาดมากเลยค่ะ วันนี้เราเลือกน้ำซุปแบบต้มยำค่ะ ส่วนคุณสามีเลือกแบบน้ำซุปไก่ค่ะ ราคาอาหารไม่แพงมากนะคะสำหรับมื้อกลางวัน และเขาก็มีน้ำซุปแยกให้เป็นรายบุคคลค่ะ ไม่ปนกัน มีอาหารหลากหลายนะคะ ทั้งผักทั้งเนื้อหลากหลายชนิดด้วยกันให้เราได้เลือกค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ เรานำเอาอาหารที่เป็นอาหารทะเลค่ะ ลงไปต้มในน้ำซุปค่ะ มันทำให้น้ำซุปของเรากลมกล่อมมากยิ่งขึ้น การฉลองวันเกิดครบรอบ หกสิบสอง ปีของเราทำกันอย่างเรียบง่ายระหว่างเราสามีภรรยาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้มีคนฉลองให้เราทั้งประเทศเลยนะคะ เพราะว่า ห้า พฤษภาคมนั้นเป็นวัน Cinco de Mayo แปลว่าวันที่ ห้า พฤษภาคมค่ะ ต้นกำเนิดมาจากการที่กองทัพเม็กซิกันเหนือค่ะ ชนะกองทัพฝรั่งเศสในการรบ ซึ่งมีการเฉลิมฉลองเฉพาะในบางรัฐเท่านั้นในเม็กซิโกนะคะ แต่เป็นสิ่งที่แปลกค่ะ ในประเทศอเมริกานั้นฉลองกันทั้งประเทศเลยค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มของเอ่อชาวอเมริกันเชื้อสายเม็กซิกันนะคะ ร้องรำทำเพลง มีขบวนพาเหรดใหญ่โตค่ะ ส่วนคุณคิตตี้ในบางครั้งคนมองว่าคล้ายๆกับสาวสเปนิช หรือบางครั้งก็จะเป็นคล้ายๆกับเผ่าอินเดียนแดงค่ะ อเมริกันอินเดียนนั่นเอง
You're welcome. Happy birthday to you. Okay.
เค้กก้อนเล็กที่ทางร้านจัดให้เป็นเค้กวันเกิดค่ะ น่ารักและอบอุ่นมากค่ะ ด้วยอาหารที่อร่อยบริการที่เยี่ยม จึงบอกกับเด็กที่ร้านว่าเราจะกลับมาอีกค่ะ และเราก็รักษาคำพูดค่ะ เราย้อนกลับมาจริงๆ แต่ในวันนี้เนี่ยเรามาในช่วงอาหารเย็นค่ะ ดินเนอร์ ซึ่งทางผู้ใหญ่สองท่านซึ่งต้องการที่จะพาเรามาฉลองวันเกิด โดยให้เราเลือกร้านอาหารเอง เดิมทีว่าจะไปอีกร้านหนึ่ง แต่เนื่องจากเราประทับใจร้านนี้จึงขอกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และ เราก็จะเห็นค่ะว่าในช่วงอาหารเย็นเนี่ยเขาจะมีปิ้งย่างอยู่ตรงกลางด้วยค่ะ กลางวันเนี่ยไม่มีปิ้งย่าง แล้วการปิ้งย่างของเขาอะค่ะ ก็จะใช้กระดาษรองค่ะ ซึ่งมันไม่สกปรกเลยค่ะ พอกระดาษเริ่มมีรอยไหม้เขาก็จะเปลี่ยนกระดาษให้เราแบบนี้ค่ะ เรารู้สึกดีใจค่ะที่ทั้งสองท่าน enjoy เขาชอบอาหารมากเช่นกันค่ะ ท่านได้แต่งบทกลอนที่ประทับใจให้เราในวันเกิดค่ะ ทำให้เรารู้สึกถึงความรักและความเมตตาจากสองท่านค่ะ Good relationship encourage a good life ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านค่ะ แล้วพบกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ